สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าหยาดบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ผมไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน แล้วใครล่ะคะ ที่ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อน จนนหี ต้องออกมาแพร่มว่า จะกระชากหน้ากากคนไม่จริงใจ เรื่องนี้ชวนให้ต่อเนื่องจากหัวคลิปนหี ท้าทาย ถึงยูทูบเบอร์ ฝ่ายเดียวกัน ที่มีแต่น้ำลาย ไม่มีปัญญา จัดการหยาดเพชรได้ตามคำโว ทำให้สงสัยว่า ใครกันเป็นคนที่นหี อยากกระชากหน้ากาก ประมวลจากหลายๆคอมเมนต์ และเหตุการณ์พารานอยอึมครึมในกกอกตั้งแต่เมื่อวาน มีหลายคนบอกว่า คนที่มีแต่น้ำลาย ที่นหีเอ่ยถึง คือ ชัยชาแนลเพราะเต้นผางๆอยู่ในช่องตัว เรื่องหยาดเพชร อยู่แต่ ก็ไม่มีอะไร เป็นรูปธรรม นอกจากการด่ากลับ หยาบหยาบคายคาย ส่งกลิ่นหึง เพราะนั่นเหม็นนี่เหม็นประกอบกับไลฟ์หน่อยคืนก่อน ของช่องชัย พูดถึงเรื่องอิจฉาริษยา รวมไปถึงการตอบเม้น ของแตน ต่อเรื่องยูทูบเบอร์ สายช่องสองคน ขัดแย้งกัน คนหนึ่งได้มาก คนหนึ่งไม่ได้อะไรเลย แต่ทำงานรับใช้ชัยพลเท่าๆกัน แต่ FC กลับเลือก ให้เพียงบางคน บ้าน รถ เฟอร์นิเจอร์ แล้วยิ่งงานพิเศษ กับแบรนด์ รางวัลทองคำทั้งหลาย มันตกมาอยู่กระจุกเดียว เพราะเขาขายได้ดีกว่า โอกาสถูกรางวัลจึงมากกว่า จึงเป็นไปได้ว่าที่มีคนมาขอให้แตน เคลียร์ปัญหา พงกับนาย น่าจะเป็นเรื่องจริง โดยเฉพาะหลังบ้านทั้งสองช่อง ก็ชิงตำแหน่งแม่ครัวหัวป่าในกวนกรรมกร ด้วยแล้ว ยิ่งน่าเชื่อว่าแตนจ่ายค่าจ้างถ่ายคลิปให้กับลูกช่างพง เป็นการชดเชยให้ แบบแก้ปัญหาริษยา ไกลๆเพราะลูกช่างในถ่ายคลิปไม่ได้แน่ๆ 5. ดังนั้นการปรามของนหีคราวนี้น่าจะเป็นการแสดงความปกป้อง ในฐานะที่สถาปนาตัวเองเป็นหัวหน้ายูทูบเบอร์ การปราบชัยชนะเท่ากับออกตัวว่าหนุนช่างพงนั่นเอง เพราะการอยู่ใกล้รับใช้ชัยพลเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ไม่ใช่ความรักความยินดี ด้วยความสมานสามัคคีที่แท้จริง เพราะชัยพลและ FC ของชัยพลใช้เงินใช้สิ่งของวัดว่าใครรับใช้ซื่อสัตย์มากน้อย ความริษยาจึงเกิดขึ้นในกลุ่มยูทูบเบอร์ มึงได้กูไม่ได้ บางคนคอยวิ่งตามดูรถ ส่งเครื่องเรือน แล้วหน้าเจือน บนตาบอย ปอกแปด ทำไมตัวเองไม่เคยได้อะไรเลย แบบจิมมี่เรื่องจริง ทั้งหมดที่ผุดขึ้นมาในวันที่ชัยพลและแตนอ่อนล้า หลบเลีย แผลเวอะหวะ กลางสันหลัง กลางดวงใจเงียบๆ เพียงลำพังกับครอบครัว ยูทูบเบอร์ที่บอกรักเขาหนักหนา กลับไม่สนใจในนอกจากตั้งท่าจะแยกย้าย ชิงความเป็นจ่าฝูง หาผู้ซื่อสัตย์รองับกระดูกที่ชัยพลแทะเนื้อ แล้วโยนมาเจือจานให้ อาณาจักรกกอกล่มลง อาณาจักรวังเยี่ยม ไม่มีทางได้ผุดได้เกิด หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอบคุณป้า อ่านจบเข้าใจเลย ไม่เปิดเสียงฟังไอ้อ้วน เหม็นน้ำลายบูด เมื่อกี้น้องเดย์ถามหานะ ฮ่าฮ่าฮ่านายนี่มีปัญหาไปทุกเรื่อง สุดท้ายคงมีปัญหากับพวยแน่นอน ดูนิสัยไม่ยอมใคร กูเก่ง กูดีกูกล้า กูต้องเป็นหนึ่ง อยู่ไม่เท่าไร มีปัญหามาตลอด รอดูไอ้พวยกับไอ้หมูสามชั้น มันกัดกัน คงมันพิลึก ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน อ้วนมีใครอยากคบอ้วนเป็นเพื่อนไหม ตอบที อ้วน แค่เกาะ เมาะเมาะแม่แม่ อาศัยมีเงิน เดินเลาะ ตามดูดถ่ายคลิป ไม่มีใครจริงใจกับอ้วนหรอก เพราะอ้วนนี้ล่ะ ตัวปัญหา ตัวสร้างความวุ่นวาย ก่อนที่อ้วนจะมา เป็นหลังบ้านหน้าบ้านให้ชัยพล เขาแลมีความสุขกันมากกว่านี้นะอ้วน พออ้วนเข้ามาดู มีแต่ความวุ่นวาย และอ้วนไม่สนไม่แคร์อ้วนหาแต่คอนเทนต์ อ้วนมีแต่ได้ผลเสีย จากการกระทำของอ้วนแต่ละอย่าง ตกอยู่ที่ใคร อ้วนไม่เคยรู้เลย นี่ก็อีกหนึ่งผลงานของอ้วน คือเสียม หัว ปั่นหัว FC แล้ว อ้วน พอ ตั้งแต่อ้วน พาทัวร์ลงชิดไปรอบก่อน ยังไม่เข็ดอีกเหรออ้วน ว่างจัด นัว ถก หนังหน้าตัวเองแล้ว ไอ้หมูเน่า ทุย ถุยน้ำลายลงดิน เสือกเลียกินน้ำลายตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า เอาง่ายๆ ว่าวซื่อๆ ถุยน้ำลาย ลดหน้าเจ้าของ ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวพวยเองชอบ คนที่มีผลประโยชน์ด้วยเหมือนกัน มันก็เลยต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ ชิงดีชิงเด่น ใครมีประโยชน์กับพลเท่านั้น ถึงจะเข้าใกล้ได้ วันนี้ที่รอคอย มันใกล้เข้ามาแล้ว ช่อง ชอ ได้รถช่างพอ ไม่ได้ ทั้งที่ทำส้วมด้วยกัน ไอ้อ้วน เลยออกมาเห่าแทนช่างพอ แต่พอช่างพอ ได้ ฟอมาเยอะ แล้วนี่นา บ้านอีกหลังก็ทำจนเสร็จ ส่วนช่างชอ เขามีทั้งฝีมือและฝีปาก ผิดชอบ ชั่วดีรู้อยู่แก่ใจนะอ้วน อันนี้ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ